พวกเราเหล่าแคม รวมกันไว้ดวงใจน้องพี่ รักสามัคคีสรรสร้างสิ่งดีเพื่อปวงประชา มุ่งมั่นความรู้ก้าวเดินตามฝันโดยไม่หวั่นภัย นานะ นำเข้าสู่โลกาภิวัตน์พัฒนาก้าวไกล รักเกียรติศักดิ์ศรีให้ความรู้คู่คุณธรรม คำสอนจดจำภายใต้เงาธรรมสถานศึกษา สีเบตเราเห็นเป็นเด่นมิ่งขวัญอ้อมโอบทางใจ กายะ ให้เรื่องลือ ล้านนาทุนภาคเลียงไกล ห้องพวกเรานี้ รวยน้ำใจดังเช่นสายทาน สนุกสนานก้าวไกลการงานและการกีฬา ณที่แห่งนี้ภาคเพียรศึกษาตั้งใจเราเรียน วิชา รักแนบแน่น ศรัทธาวิทยาลัยเรา พวกเราเหล่าแคมรวมกันไว้ดวงใจน้องพี่ รักสามัคคีสรรสร้างสิ่งดีเพื่อปวงประชา มุ่งมั่นความรู้ก้าวเดินตามฝันโดยไม่หวั่นภัย นานะ นำเข้าสู่โลกาภิวัตน์พัฒนาก้าวไกล
ณเมืองพิมานเนื้อทานแม่ปิง
ณเมืองพิมานเนื้อทานแม่ปิง
อิงแอบภูพิง พระนาสวรรค์ ชายเวียงเชียงใหม่ สดใสดังดวงตะวัน ประทีปสวรรค์
แสงแห่งการศึกษา
ทุกคนภาคเพียรสอนเรียนสุขใจ
ทุกคนภาคเพียรสอนเรียนสุขใจ
ไปสู่จุดหมายที่เป็นสัจจะ เพื่อตนเพื่อชาติ เพื่อแคว้นถิ่นแดนลานนา นี่คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
บัณฑิตฝึกฝนตนเอง
สร้างเป็นบทเพลงเกรียงไกร
กึกก้องปลูกฝังพลังใจ
เพื่อสร้างเมืองไทยยิ่งใหญ่ตระการ ช้างชูขับเพลิงร่าเริงอดทน
ช้างชูคบเพลิงร่าเริงอดทน
ทุกแห่งทุกหนทุกคนกล้าหาญ หัวใจสีม่วง ร่วมฝันร่วมกันปฏิญาณ รวมใจผสาน พัฒนาแดนไทย